สบายดีพี่น้องสวัสดีครับ มื้อนี้ก็สิมา อันเอียงก่อนนะเขาเอิ้น ขัวไก่สมุนไพรพี่น้องใส่พริกแห้ง หัวหอมแดง กระเทียม ตะไคร้ใบมะกรูดพี่น้อง โขลก อันพริกแห้งนี่โขลกไปก่อนเพราะว่ามันหยาบบัดพอแหลกจักหน่อยก็เอาพริกดิบผสมนำอีกเด้พี่น้อง มีทั้งพริกดิบพริกแห้งผสมกัน หัวหอมแดงพร้อม คอยตำไปบ่อยมันกระเด็นพี่น้อง <laughs> แต่มีขานี่ก็ดีอยู่นี่ขาตัวนี้ เปียกมันก็เอาออกแน่บ่ออกแน่ให้มันเป็นธรรมชาติให้มันหอมคือยังบ่พริกแห้งคือกัน เอาขวนออกเป็นบางหน่วยบางหน่วยก็เอาขวนไว้ พอเราตำมาแหลกจักหน่อยแล้วก็ โอ้ท่านี้ก็เผ็ดแล้วเด้พี่น้องใส่นี่เข้าไปสร้างสีสันจักหน่อย ถ้า พริกเป็นหน่วยนี่สิบ่ตำให้มัน แหลกปานใดดอก ใส่ให้เป็นสีสันงามซื่อดอกพี่น้อง เฮ็ดหยาบๆนะซุนี้ ให้มันเป็นพอได้กัดผู้ใดมักก็กัด เอาพี่น้อง ตอนนี้ก็ ขัวไก่ไว้ที่ ตำมาแล้วก็ใส่หมดโลด เผ็ดจักหน่อย เสียดาย โอ้เผ็ด เข้ากัน หอม บ่มีใบกะเพราอีกแล้วพี่น้องเอ้ยลืมอีกแล้ว ใบกะเพราใส่แม่นต้นหอมกับผักอีตูวะนี่เนาะ พูดมั่วไปโลด แห้งกว่านี้แล้วก็น้ำหยอดไปน้ำ หอมแดงเข้าตา หอมแดงเข้าตาเลยให้เลยพี่น้องเอ้ย เนาะ นอลงไป ตามด้วยน้ำหน่อย นอลงไปตามด้วยน้ำ ดีก็น้อยมันแตก ขวดเอา ตู้มันติดขางอันนี้ไหม นี่ก็อบไว้ สุกแล้วก็ใส่เกลือใส่นั่นใส่นี่ไปหน่อย โอ้แซ่บเลยพี่น้องหอมหอม หอมหัวยิงไข่กระเทียมกับหอมแดงครับ ใบมะกรูดก็ตำใส่ไปน้ำได้แล้วก็จะเอา ทิ่มใส่อีก เนี่ยใบมะกรูดให้มันหอม ทิ่มใส่อีกเลยๆเนี่ย บ่ได้อึดใบมะกรูดเฮานะ โอ้ไปนี่ก่อนพี่น้อง อันนี้ก็จะใส่ที่เด็ด ใส่ ไปก่อนพี่น้อง หอมหัว หอม คนไอ้ อิหยังก็ให้ อันนั้นขนอ มันแตกมันนั่นเขาเนื้อเขาเยี่ยมไปนี่ น้ำแข็งจังน้อยมันกระปุ้ง โอ้ใส่น้ำอีกหนึ่งให้มันอันเปื่อยๆก่อนนะพี่น้อง สุดยอดแล้วพี่น้อง พี่น้อง ตอนนี้ก็เติมน้ำอีกก่อน แล้วน้ำสอง น้ำนี้ก็พอน้ำนี้ก็ปรุงเลยเลยพี่น้อง นี่เลยใส่ปลาแดกด้วย ปลาแดกจังหน่อย ใส่หลายเดียวเข้ม ปลา รอก่อน แป้งนัว แป้งนัวขาดบ่ได้ โอ้ ยอดนัวสุดยอดนัว บางคนมันก็มักแบบน้ำแห้งเลยแต่ว่าบ่าวเพชรนี่เอาไว้ สดมันจักหน่อย แห้งมานี่ก็อบไว้แห้งมานี่ก็ กินนั่นตัว อบไว้จักหน่อยให้มันเข้าน้ำก่อนจะมาซิมบัดนี้พี่น้อง ใส่ผักเข้าไป สวัสดีครับพี่น้องนะ เฮ้ยพี่น้อง <laughs> คักบ่ แซ่บพี่น้องนะ กินคนเดียวคือเก่า ผมกับเมียบ่อยาก จั่งซี้เลย โอ้เล็บยาวเยอะตัดเล็บบ่พี่น้อง น้ำเกือบแห้ง ไก่บ้านเนื้อนุ่ม วันนี้ก็ฮ้อนเลยพี่น้อง บรรยากาศใต้ต้นมะกรูด แต่ว่าข้างบ้านมันก็มีต้นมะม่วงแล้วมีต้นชมพู่ มันก็เลยห่มดี ใบมะกรูด เสียงสร้างเขาเจ้ามาทาสีแล้วพี่น้อง เจ้าของบ้านให้คนให้สร้างมาทาสีประตูรั้วไหม เจ้าของบ้านบ่เป็นเตาเนี่ยล่ะ เพิ่นมาทาสีประตูรั้ว เสียงเครื่องบินพี่น้อง แต่ใบอีตู่ก็แซ่บอีกแบบ หอม คำว่าผักมันใส่ได้หมดเลยพี่น้อง มันก็หอมไปอีกแบบหนึ่ง เครื่องเทศสมุนไพรมาตัดกับอีตู่กันโอ้จ้ะ กินกับแดงน้อยอ่ะพี่น้อง เหลือกับมันของแดงน้อย มันมีวันหยุด แต่กี่บ้านสองสาวไปใส่แล้วมันนี่พี่น้อง ว่าจะกินแกงเกี๊ยกบ่ล่ะ ที่บ้านมันตามล่าหาขี้เหล็กน้ำขางทางที่มีบ่ แม่บ้านนี่เนาะ ขอบคุณหนึ่งแม่ไม่ เสียงไก่ บ้านข้างๆก็จะเลี้ยงไก่ตี ไก่ชน ไหนว่ามันเฮาเขาจะเอามาทาสี นี่ก็ได้ ว่า ไก่กับร้อนของมัน ร้อนแม่ใคร อาหารบ้านเฮาสุดยอดก็แม่นไก่เนาะ แกงหน่อไม้ซี้นเดี๋ยวนี้นะ ข้าวปุ้น กินข้าวหลายเด้พี่น้อง คุมื้อนี้ จ้ำน้ำมานำ ต้นหอมเนี่ยหวานไปเลย ที่เน้นๆ สีแบบนี้คือหัวหอมแดงมันเปื่อยเลยพี่น้อง แล้วฮ้อนขนาดนี้ ต้องเป่า หวาน เครื่องเทศมันแซ่บ เอา ทำได้ไหม บางท่วงท่าลีลาบ่สุภาพขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง นะครับ คลิปนี้ลาก่อน สวัสดีครับ